เมื่อเวลา เก้านาฬิกาวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ที่หอประชุมอเนกประสงค์โรงเรียนบ้านม่วง ตำบลบ้านทุ่ม อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น นายชิตเมธา ทาสมบูรณ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านม่วง เป็นประธานเปิดงาน สองร้อย วันมหัศจรรย์ม่วงขาว แสดงผลงานของนักเรียนระดับชั้นอนุบาล ประถมศึกษา และมัธยมศึกษาปีที่ สาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่นักเรียนที่สำเร็จการศึกษาชั้นอนุบาลศึกษาปีที่ สาม ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก และมัธยมศึกษาปีที่ สาม ตลอดจนเพื่อประสานความรักความผูกพันระหว่างครู นักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน และโรงเรียน พร้อมทั้งการจัดนิทรรศการผลงานฝีมือของครูและนักเรียนที่มีผลงานสุดยอดเลิศหรูอลังการ ของโรงเรียนบ้านม่วงในสังกัดสพป.ขอนแก่นเขตหนึ่ง และจัดการแข่งขันประกวดคัดลายมือสวยงาม และมอบประกาศนียบัตรนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายสุวิทย์พุทธซ้าย ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนบ้านม่วง นายสิทธิศักดิ์พิบูลรัตน์รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านม่วง ตลอดจนผู้บริหารคณะครูผู้ปกครองและนักเรียนร่วมกันอย่างพร้อมเพรียง
สำหรับอัตลักษณ์ของ ม่วงขาวของพวกเรานะครับก็คือไหว้สวยรวยออม และก็เอกลักษณ์ของพวกเรานะครับของม่วงขาวก็คือวิชาการดีวิถีพุทธเยี่ยมครับทั้งนี้เนื่องจากว่าลูกๆของพวกเราทุกคนในส่วนอัตลักษณ์นั้นจะเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนไหว้สวยทุกคนรวยออมขณะนี้ตอนนี้ลูกๆของพวกเราก็มีเงินฝากที่ธนาคารของโรงเรียนครับเป็นธนาคารธกสซึ่งลูกๆบริหารจัดการเองนะครับตอนนี้มีเงินอยู่ประมาณ ห้าแสน กว่าบาทครับส่วนด้านวิชาการนะครับเอกลักษณ์ของพวกเราวิชาการดีวิถีพุทธเยี่ยมนั้นนะครับจะพบว่าลูกๆของพวกเราปีนี้คะแนนโอเน็ต ชั้นม สาม สูงกว่าระดับเขตพื้นที่การศึกษาทั้งสี่สาระวิชาและก็ที่น่าภาคภูมิใจนั่นก็คือว่าปีนี้มีลูกๆของพวกเราสอบวิชาการระดับนานาชาติได้หนึ่งร้อยคะแนนเต็มทั้งหมดห้าคนครับเป็นการ สอบโทแฟสก็เรียกว่าโทแฟสครับซึ่งเป็นการแข่งขันวิชาการระดับนานาชาติซึ่งก็น่าภาคภูมิใจสำหรับลูกๆของพวกเราครับปีนี้ครับ
ในส่วนต่างๆนะครับก็ถือว่าโรงเรียนบ้านม่วงนะครับ จึงได้มีการพัฒนาไม่ว่าจะเป็นนักเรียนหรือว่าบุคลากรนะครับ ซึ่งก็หลายๆ นักเรียนด้วยกันนะครับที่ประสบความสำเร็จนะครับในด้านการศึกษา โดยเฉพาะในวิชาต่างๆนะครับที่ทางโรงเรียนนะครับได้มีการ ศึกษาและ มีการ เรียนนะครับ